ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แรนส์1เชลซี2เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสิงห์บลูยิงแซงทดเจ็บคว้า 3 คะแนนกลับบ้าน 1. แรนส์เกือบทำสำเร็จ แม้ในช่วงครึ่งเวลาแรกเชลซีจะเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจน และบุกมานำก่อนได้ตั้งแต่ 22 นาทีแรก แต่ช่วงท้ายครึ่งหลังยาวมาจนจบเกมชัดเจนว่าแรนส์กลับเป็นฝ่ายที่เปิดเกมบุกเข้าใส่ได้มากกว่า จนครึ่งเวลาหลังทีมเยือนแทบไม่สามารถตั้งเกมบุกของตัวเองขึ้นมาได้เลย ซึ่งท้ายเกมหลังจากโดนตีเสมอโมเมนตัมของเกมกำลังจะกลับมาอยู่ในกำมือของเจ้าบ้านอยู่แล้ว แต่ผู้มาเยือนก็อาศัยความผิดพลาดจากการเสียบอลกลางสนาม เล่นงานจากลูกโหม่งอันยอดเยี่ยมของชิรู ที่ต้องเป็นเขาเท่านั้นจึงจะทำประตูในลักษณะนี้ได้ ปาดหน้าคว้าชัยกลับบ้านไปชนิดที่สร้างความเจ็บใจให้กับแรนส์สุดๆในเกมนี้ 2. ชิรูยังมีทีเด็ด แม้จะอายุปาเข้าไป 34 ปีแล้ว แต่โอลิเวีย ชิรูหัวหอกตัวเก่าของเชลซี ก็พิสูจน์ให้เห็นอยู่เรื่อยๆว่า เขายังสามารถเล่นฟุตบอลในระดับท็อปได้อีกหลายปี นับตั้งแต่ท้ายฤดูกาลก่อนที่โชว์ฟอร์มดี ยิงประตูถล่มทลาย พาทีมจบท็อปโฟร์ได้สำเร็จ แต่น่าเสียดายที่การมาของติโมแวร์เนอร์ กลับทำให้ฟอร์มอันร้อนแรงของเขาต้องสะดุดลงเพื่อหลีกทางให้บรรดาแข้งหน้าใหม่ลงสนาม อย่างไรก็ตามในเกมนี้เขาก็แสดงให้ทุกคนเห็นอีกครั้งว่า จุดเด่นที่มียากนั้นจะหาใครมาทดแทน โดยเฉพาะลูกโหม่งประตูชัย ที่ต่อให้เป็นคนอื่นๆในทีม ก็คงไม่สามารถจะเปลี่ยนจังหวะที่ดูเหมือนจะหมดโอกาสไปแล้วนั้น ให้เป็นประตูอันยอดเยี่ยมอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันอย่างแน่นอน 3. สิงห์บลูจับมือเซบีย่าเข้ารอบ 16 ทีมเรียบร้อย จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้เชลซีมี 10 คะแนนจากการลงเล่น 4 เกม หลังจากฝูงมีแต้มเท่ากับอันดับ 2 เซบีย่าที่วันนี้บุกไปยิงแซงชนะคาสโนดาในช่วงทดเจ็บ 1-2 มาเช่นเดียวกัน นั่นทำให้ตอนนี้อันดับ 3 และ 4 อย่างคราสโนดาและแรนส์มีเพียงแค่ 1 คะแนน กับเกมในมือที่เหลืออีกเพียง 2 นัด จึงทำให้พวกเขาไม่มีทางทำคะแนนไล่ขึ้นมาทันอย่างแน่นอนแล้ว เหลือเพียงโควต้าอันดับที่ 3 ในการไปเล่นในศึกยูโรปาลีกเท่านั้น ที่ยังต้องแย่งชิงกันต่อในกลุ่มนี้ Player Rating ชิรู super sub ตัดเกรดแข้งเชลซีเกมบุกเฉือนแรนส์ 1-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวาน คะแนนนักเตะเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ 7.5 เต็ม 10 คะแนน มีจังหวะเซฟสวยๆช่วยทีมเอาไว้ได้หลายครั้งในวันนี้ แถมจังหวะที่ต้องเล่นบอลด้วยเท้าจัดว่าทำได้ค่อนข้างชัวร์เลยทีเดียว เซซ่า อัสปริกต้า 7 คะแนน ทำเกมประสานงานกับโอดอยได้ค่อนข้างดีทางกราบขวา แถมในเกมรับยังทำได้ค่อนข้างดีจนผู้มาเยือนแทบไม่มีโอกาสทำเกมทะลุขึ้นมาทางกราบขวาได้บ่อยนัก คริสซูมา 7 คะแนน เป็นอีกเกมที่เจ้าตัวเล่นได้ค่อนข้างแข็งแกร่ง และเข้าขากับเตียโกซินวา วันนี้ลูกกลางอากาศจัดว่ายังคงทำได้ดีตามมาตรฐาน จะมีจังหวะพลาดก็แต่ลูกที่ทีมเสียประตูจากการประกบตัวไม่ดี จนทำให้กุยรัสซี่ได้ขึ้นโหม่งโล่งๆในช่วงท้ายเกม ติอาโกซินวา 7 คะแนนทำหน้าที่ในเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ จังหวะอ่านเกมรวมถึงการดักบอลยังทำได้อย่างยอดเยี่ยม เบนชีเวล 6 คะแนน วันนี้ดูจะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานทั้งเกมรุกและเกมรับ แถมยังมีจังหวะจ่ายคืนหลังพลาดถึง 2 ครั้งในช่วงครึ่งแรก จนเจ้าบ้านเกือบได้โอกาสลุ้นหลุดเข้าไปยิงตีเสมอเลยทีเดียว จอจินโย่ 6.5 คะแนน ครึ่งแรกที่ทีมเป็นฝ่ายเปิดเกมบุก เจ้าตัวคอยต่อบอลช่วยทีมในแดนกลางได้ดี แต่หลังจากที่ต้องเล่นเกมรับตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรก บทบาทของเขาก็ดูจะลดน้อยลงไป มาเตโอ โควาซิช 6.5 คะแนน ยังดูติดๆขัดๆเล็กน้อยในการสร้างสรรค์เกมรุก แต่ยังดีที่ขยันช่วยไล่บอลในแดนกลาง คอยทำลายเกมรุกกลางสนามของคู่แข่ง เมสันเมาท์ 7.5 คะแนน เล่นได้อย่างโดดเด่นในช่วงครึ่งแรก คอยลำเลียงบอลสร้างสรรค์เกมในแดนกลาง แถมยิงไปจังหวะ killer pass เป็น1แอสซิสต์ให้กับทีมในวันนี้อีกด้วย คาลัมฮัสซันโอดอย 8 คะแนน วันนี้ดูจะเล่นได้ดีผิดปกติในยามที่มีบอลอยู่กับตัว ทั้งการลากเลื้อย การจ่ายบอล รวมถึงการจบสกอร์ที่วันนี้ทำได้1ประตู เป็นประตูออกนำให้ทีมในช่วงครึ่งเวลาแรก ติโมแวร์เนอร์ 5 คะแนน วันนี้ใช้โอกาสได้ค่อนข้างเปลือง โดยเจ้าตัวมีโอกาสบวกประตูได้หลายครั้ง ทั้งจากลูก tap จ่อๆช่วงต้นเกม รวมถึงจังหวะดวลเดี่ยว แต่ยังยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตู ยังดีที่ชิรูยังตามมาโหม่งเข้าไปได้ทัน แทมมี่อับราฮัม 6 คะแนน เก็บบอลในแดนหน้ารวมถึงวิ่งทำทางให้เพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งแรก แต่หลังจากทีมต้องเน้นเกมรับ บทบาทของเขาก็ค่อยๆ ลดลงไป ตัวสำรอง เอ็นโกโลกองเต ลงสนามนาทีที่ 68 7 คะแนน ลงมาเล่นได้อย่างโดดเด่นในแดนกลาง โดยเฉพาะการวิ่งไล่บอลอย่างบ้าคลั่งบริเวณกลางสนาม จนสามารถปั่นป่วนเกมของเจ้าถิ่นได้เป็นอย่างดี โอลิวิเยชิรูลงสนามนาทีที่ 69 6.5 คะแนน แม้จะแทบไม่มีโอกาสได้เล่นกับบอล แต่เมื่อมีโอกาสก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือไป ด้วยการใช้จุดเด่นชิงโหม่งเข้าไปอย่างยอดเยี่ยม เป็นประตูชัยให้ทีมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ฮาคิมซีเยกลงสนามนาทีที่ 75 5.5 คะแนน มีโอกาสได้เล่นกับบอลอยู่บ้าง แต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนัก แต่จังหวะจ่ายบอลวางบอลถือว่ายังทำได้ค่อนข้างดี ไคฮาเวส ลงสนามนาทีที่ 76 5 คะแนน ยังแทบไม่มีโอกาสได้เล่นกับบอลมากนัก ริสเจมลงสนามนาทีที่ 90 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แลมพาร์ดพูดถึงเกมที่ลำบาก Impact ของชิรู และพัฒนาการของฮัสซันโอดอย หลังจากได้เห็นทีมของเขาเก็บชัยชนะสุดล้ำค่าในเกมเยือนแชมเปี้ยนลีก แฟร้งค์ แลมพาร์ดได้กล่าวชื่นชมความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งของขุมกำลัง โดยคาลัมฮัสซันโอดอยและโอลิวิเยชิรูต่างแสดงคุณค่ากับสิงห์บลูออกมา ปีกดาวรุ่งเบิกร่องประตูแรกใส่แรนส์ด้วยการจบสกอร์ที่เยือกเย็นในช่วงกลางทางของครึ่งแรก ขณะที่ดาวยิงจอมเก่าโขกบอลช่วยพวกเราคว้าชัยชนะ ตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ผมดีใจมากๆที่พวกเราผ่านเข้ารอบโดยยังเหลือโปรแกรมเตะอีก 2 นัด แลมพาร์ดให้สัมภาษณ์หลังจบเกม พวกเราพยายามและเป็นแชมป์กลุ่ม แต่มันเป็นแมตช์ที่ยากมากแรนส์เป็นทีมที่โดนประเมินค่าน้อยไป พวกเราทำผลงานได้ดีในช่วงเวลาส่วนใหญ่ และมันก็เป็นชัยชนะที่ได้มาอย่างยากลำบาก ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกพวกเราเล่นได้ดีมากๆ ทัศนคติของนักเตะคือสุดยอดเลยในเวลาที่ลำบาก เราต้องลงไปตั้งรับกับทีมที่มีร่างกายกำยำและสูงใหญ่ จากนั้นการตอบสนองหลังจากที่พวกเขาทำประตูได้ ความมุ่งมั่นที่พวกเราพยายามยิงประตูชัย ในตอนที่เรารู้ว่าการเสมอ ไม่ใช่ผลการแข่งขันที่ย่ำแย่ เรื่องนี้ทำให้ผมแฮปปี้มาก มันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของนักเตะกลุ่มนี้ สิ่งนี้ต้องดำเนินต่อไป นักเตะที่ลงสนามมาได้สร้าง Impact และช่วยให้พวกเราคว้าชัยชนะ สิ่งดังกล่าวเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทุกคนในกลุ่มด้วย ประตูของชิลูมาได้ถูกเวลา มันเป็นเรื่องที่พิเศษสำหรับเขาไม่ใช่แค่ประตู แต่เป็นการเชื่อมเกมตอนที่เขาลงมาด้วย ร่างกายของเขาดีมาก ผมมีปัญหาในการจัดทัพ เพราะว่าผมมีแทมมี่ที่กำลังเล่นได้ดี แล้วก็มีโอลิที่มีส่วนร่วมกับทีมด้วย ความเป็นมืออาชีพและเขาก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอด ตั้งแต่ฟุตบอลกลับมาแข่งขัน มันเป็นปัญหาที่ดีครับ โอลิจะได้รับเวลาลงสนาม เขาจะได้เป็นตัวจริงเพราะเรามีโปรแกรมเตะแบบถี่ยิบ คุณได้เห็นปฏิกิริยาตอบสนองต่อประตูที่เกิดขึ้นจากนักเตะคนอื่น ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันเป็นประตูชัยในนาทีสุดท้าย แต่เป็นเพราะโอลิเป็นคนยิงด้วย เขาแสดงความเป็นตัวเองออกมาทุกวัน มันแสดงให้เห็นว่าเขามีความหมายกับทีมนี้อย่างไร ฮัดสันโอดอยยิงประตูในการเล่นเกมเยือนแชมเปี้ยนลีก 2 นัดติด ผมมองเห็นพัฒนาการที่สม่ำเสมอจากเขา ผมรู้ว่าเขาโชว์ผลงานได้ดีกับทีมชาติอังกฤษU21 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมรู้ว่าเขาต้องการเวลาลงสนามมากขึ้น แต่ตำแหน่งของเขามันมีการแข่งขันอยู่ หากตอนนี้เขาไม่ได้ลงสนามนั่นไม่ได้หมายความว่าผมไม่เอาเขาแล้ว เขาไม่ได้เป็นแบบนั้น เขายังคงเป็นนักเตะที่กำลังพัฒนา คุณภาพที่เขาแสดงออกมาจากการสัมผัสบอล 2 จังหวะแรก ก่อนที่จะส่งบอลตุงตะข่าย ถือว่าเหนือชั้นมากๆ ผมรู้ว่าเขาทำแบบนั้นได้ มีเรื่องที่พิเศษหลายอย่างเกี่ยวกับคัลลัม และผมรู้ว่ามีบางอย่างที่เขาสามารถพัฒนาในเกมการเล่นของเขาได้ เขาเองก็ทราบ เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเชลซี เขามีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ร่วมกับเรา การเล่นโดยรวมของเขาถือว่ายอดเยี่ยม และเขาก็ยิงประตูได้ เอดูอาร์เมนดี้โชว์การเซฟที่ยอดเยี่ยม ผมดีใจแทนเขามากๆเลยครับ มันไม่ง่ายเลยที่ต้องเผชิญหน้ากับอดีตเพื่อนร่วมทีม ในสนามที่คุณเคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ผมรู้ว่าสิ่งดังกล่าวจะเพิ่มความกดดัน แต่ว่าเอดูคือดูนิ่งมาก เขาเป็นแบบนั้นตั้งแต่โมเมนต์แรกที่ย้ายเข้ามา บุคลิกของเขาถือว่าดีมากเลยล่ะ และที่สำคัญที่สุดคือผลงานของเขาจัดอยู่ในระดับที่สูงมาก เขาสานต่อสิ่งดังกล่าวในวันนี้ ผมมีความสุขกับเขาในทุกๆแง่มุมเลย คาลัมฮัสซันโอดอยปีกทีมชาติอังกฤษของเชลซีสุดปลื้มช่วยทีมบุกชนะแรนส์2-1 ในศึกแชมเปี้ยนลีกพร้อมยกย่องเมสันเมาส์มองขาดก่อนจ่ายสุดสวยให้ตัวเองหลุดไปทำประตู ทุกคนเล่นได้ดีมากๆในตอนนี้แต่เราต้องพัฒนากันต่อไปผมต้องการใช้ทุกโอกาสที่ได้รับเมื่ออยู่ในทีมผมต้องการยิงประตูและทำแอสซิสต์รวมถึงทำงานให้หนักเพื่อทีมผมแฮปปี้กับ3คะแนนที่ได้ ผมรู้ว่าเมสันเมาส์ทำงานหนักมากๆและไล่เพรสได้ดีในแดนกลางดังนั้นตราบใดที่เขาได้บอลผมรู้ว่าผมจะนำหน้าฟูลแบ็กคู่แข่งอยู่แล้ววิสัยทัศน์ของเขาก็สุดยอดมากและเขาก็เลือกผม ผมจึงได้หลุดเข้าไปยิงประตูฮัสซันโอดอยกล่าว เชสฟาเบกาสอดีตกองกลางเชลซีมั่นใจว่าแฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมคนปัจจุบันสามารถปั้นขุมกำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2020-2021 ได้ยาวๆถึงบั้นปลายเพราะอาวุธครบมือ สิงห์บลูอั้นเสริมทัพเมื่อซีซั่นแรกที่แลมพาร์ดคุมทีม แต่บอสชาวอังกฤษยังสามารถนำรัฐนาวาจบอันดับ 4 ตารางลีกได้โควต้าแชมเปี้ยนลีกพอมาฤดูกาลปัจจุบันสโมสรจึงสนับสนุนเต็มที่อัดฉีดกว่า 200 ล้านปอนด์เสริมแกร่งทุกตำแหน่งจนปัจจุบันรั้งอันดับ 3 ตารางห่างจากฝูงเพียง 2 แต้ม นั่นทำให้เชสซึ่งมาร่วมงานเชลซีเมื่อปี 2014 แม้สวนทางกับแลมพอดีแต่ยังเชื่อว่าศิษย์พี่ร่วมสถาบันทั้งเก่งทั้งมีของหมกอยู่รอบเอวไม่ว่าปืนปากกามีดหัวตัดหรือสนับมือ แน่นอนว่าผมมองว่าเชลซีคือหนึ่งทีมลุ้นแชมป์ด้วยจำนวนแข้งคุณภาพและตัวเก๋าที่เสริมมาตอนซัมเมอร์จะมองข้ามพวกเขาไม่ได้กองกลางที่ปัจจุบันเล่นให้โมนาโกกล่าวกับสปอร์ตอิลลัสเตดเวลาพวกเขาเคี่ยวลากดินขึ้นชนะเกมได้ง่ายดายกว่าเมื่อฤดูกาลก่อนราคาต่อรองแชมป์ลีกจากวิลเลียมฮิลก็ยกให้เชลซีเป็นเต็ง3รองจากแค่แมนซิตี้และลิเวอร์พูลเท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ